สั่งสมบุญไปเถิดเพราะเราจึงต้องเกิดอีกหลายภพหลายชาติคำสอนในพระพุทธศาสนามันดีตรงนี้ที่ว่าตราบใดยังไม่หมดกิเลสเราก็ยังต้องเกิดมาอีกเพราะฉะนั้นเกิดมาอีกนี่ก็จะต้องเกิดมาให้มีความพร้อมเพื่อการสร้างบารมีมีทรัพย์แล้วก็จะได้ไปสตรณีให้สอนตัวเองและอธิษฐานจิตเอาไว้ว่าเมื่อเรามีทรัพย์แล้วรวยแล้วขอจะได้มีความตระหนี่ให้มีหัวใจดุจบรมโพธิสัตว์ที่ปรารถนาต่อการให้และขอให้มีเนื้อนาบุญ ผู้เป็นอายุพระศาสนามารับวัตถุทานของเราให้เราบริจาคแล้วมีความปลื้มปิติมีความยินดีทั้งสามการก่อนทำกำลังทำแล้วก็หลังจากทำไปแล้วจนหมดอายุไขไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจำนะลูกนะต้องจำนะจ๊ะไม่จำเดี๋ยวอ้าวชาติเดียว มันจะจบกัน